สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ FC ทุกๆท่านค่ะ มื้อนี้ก็มาเจอกับเจ้อี๊ดอีกเช่นเคยค่ะ ในช่องผ้าไทยสไตล์เจ้อี๊ดนะคะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ เจก็มีเสื้อสวยๆ ราคาเบาๆ มาให้เพื่อนๆ ได้รับชมกันอีกเช่นเคยเด้อค่ะ ก็จะมีค่าไซส์ ค่าสี ค่าแบบนะคะ แล้วก็ค่าเนื้อผ้าค่ะ เจก็ตั้งใจคัดสรรมาอย่างดีค่ะ มาให้เพื่อนๆ ได้รับชมกันจ้า เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยเนาะ ค่ะ สำหรับตัวแรกค่ะ FC ตัวนี้จะเป็นผ้าไหมแพรทิพย์จ้า ผ้าไหมแพรทิพย์พิมพ์ลายนะคะ เนื้อผ้าค่ะ เขาจะเบาสบายค่ะ ตัวนี้ดูแลรักษาง่าย แล้วก็เนื้อผ้าจะบ่ค่อยยับค่ะ เวลาเราทำความสะอาดก็ทำความสะอาดง่ายเด้อค่ะ FC ตัวแรกจะเป็นสีเขียวค่ะ เป็นสีเขียวนะคะ รหัส G1 ค่ะ รหัส G1 ค่ะเพื่อนๆ G1 จะรอบอก 38 นะคะ เขาจะเป็นทรงแขนบอลลูนคอกลมค่ะ คอกลมแขนบอลลูนรอบอก 38 นะคะ เป็นงานซิปหลังค่ะ FC สาวๆ อก 38 สามารถแจ้งรับได้เด้อจ้า สาวๆ อก 38 สามารถแจ้งรับได้ ผู้ใดมักตัวนี้แจ้งรับเข้ามาเลยเด้อค่ะ เป็นทรงแขนบอลลูนค่ะ ซิปหลัง ราคานะคะอยู่ที่ 500 บาทค่ะ ปกติงานผ้าไหมแพรทิพย์ขนาดเป็นสีพื้นค่ะ เจ๊ก็ขายที่ราคา 550 บาท แต่สำหรับมื้อนี้ค่ะ ไหมแพรทิพย์พิมพ์ลาย ซึ่งราคาเขาจะสูงกว่าสีพื้นอยู่แล้ว เจ๊จัดเซลล์ให้เลยค่ะ 500 บาทถ้วนจ้ะ 500 บาทถ้วนนะคะ รอบอก 38 ค่ะ อกจริง 38 แจ้งรับเข้ามาได้นะคะ ตัวนี้เจ๊เผื่อหลวมให้แล้วจ้า สาวๆ อกจริง 38 แจ้งเข้ามาเด้อค่ะ ถ้ามักตัวนี้ 500 บาทถ้วนจ้า 500 บาทถ้วนนะคะ รหัส G1 ค่ะ รหัส G1 นะคะ จดรหัส จดสี จดทรง และก็ราคาให้เจ๊ได้จ้า ราคา 500 บาท อก 38 สีเขียว รหัส G1 ค่ะ รหัส G1 นะคะ 500 บาทถ้วน ต่อไปค่ะ ไหมแพรทิพย์พิมพ์ลายคือกันจ้า เป็นทรงคล้ายๆกัน แต่ว่าตัวนี้จะมีโบใส่ไก่แต่งให้น่ารักน่ารักเด้อจ้า สีกับสีหวานค่ะ เป็นสีชมพูค่ะ เป็นงานซิปหลังด้วยนะคะ รหัส นหนูตอเต่า 1 ค่ะ นหนูตอเต่า 1 ตัวนี้รอบอก 42 ค่ะ รอบอก 42 เจ๊ขอในราคา 550 บาทเด้อจ้า เพราะว่าตัวนี้ก็ใส่ผ้าหลายนิดนึงค่ะ ได้จะเฮ็ดแขนพองๆ เด้อจ้าตัวนี้ แล้วก็อกใหญ่ด้วยนะคะ รอบอก 42 เจ้ขอเพิ่มอีก 50 บาทเป็น 550 บาทจ้า 550 บาทสีชมพูนะคะ รอบอก 42 แจ้งรับมาได้ เป็นงานซิปหลังสวยค่ะ การันตีความสวยเลยค่ะ เนื้อผ้าเขาก็สวย เงางามเหมือนผ้าไหม แต่ราคาหลักร้อยนะคะ มักตัวนี้ค่ะ นอหนูต่อเต่า1อก 42 นะคะ นอหนูต่อเต่า1อก 42 จ้า นี่เลยค่ะ ตัวต่อไปโอรสส้มจ้ะ โอรสส้มนะคะ นี่เลยจ้า ทรงเดียวกันกับเมื่อกี้ค่ะ แต่ว่าตัวนี้นะคะ นอหนูต่อเต่า3ค่ะ นอหนูต่อเต่า3อก 42 ค่ะ นอหนูต่อเต่า3อก 42 นะคะ สีโอรสส้มจ้า โอรสส้มนะคะ อก 42 550 บาทจ้า ค่ะ ตัวต่อไปจะเป็นงานผ้าฝ้ายจ้ะ เป็นงานผ้าฝ้ายนะคะ ลายคชกิจค่ะ สวยๆ มีลายในโตจ้ะ ตัวนี้จะเป็นทรงแขนระบายนะคะ แขนต่อระบายรอบอก 38 ราคา 500 บาทจ้า ตัวนี้อัดซับกาวสีน้ำเด้อจ้า ตัวนี้ สวยค่ะ เนื้อผ้าเย็นสบาย สวมใส่ไม่ร้อนนะคะ ตัวนี้ซับเหงื่อได้ดีค่ะ เป็นงานผ้าฝ้ายเด้อจ้า ตัวนี้ ผ้าฝ้ายนะคะ ผ้าฝ้ายคชกิจ เนื้อผ้าจะนิ่มพลิ้ว ใส่สบาย รอบอกจริง 38 จ้ะ รหัสปอปา1นะคะ ปอปา1ค่ะ 500 บาทถ้วนนะคะ 500 บาทถ้วนค่ะ อกจริง 38 ค่ะ แขนระบายงานผ้าฝ้ายค่ะ แค่ 500 บาทนะคะ สนใจแจ้งมาได้เลยจ้า 500 บาทถ้วน ค่ะ สำหรับตัวต่อไปเป็นผ้าฝ้ายชิ้นไหมค่ะ ตัวนี้พอพาน7นะคะ พอพาน7สีเหลืองมัสตาร์ดค่ะ คอปีนหยักเด้อ คอปีนหยักแขนกระบอกค่ะ ตัวนี้ให้ไปเลย 400 บาท อก 38 จ้ะ อก 38 นะคะ ว่าง1ตัว พอพาน7ค่ะ พอพาน7ค่ะ อก 38 400 บาทถ้วนนะคะ เป็นงานซิปหลังจ้า แขนกระบอก3ส่วนนะคะ พอพาน7อก 38 ราคา 400 บาทถ้วนจ้ะ 400 บาทถ้วนนะคะ FC ตัวต่อไปค่ะ สาวอวบค่ะ มาเลยมาทางนี้ สาวอวบมาทางนี้ค่ะ รหัสพอพาน6อก44ว่าง2ตัว พอพาน6อก44ว่าง2ตัว ตัวนี้เจขอที่ราคา550บาทจ้ะ550บาทอก44นะคะ พร้อมส่ง2ตัวจ้าทรงเดียวกันกับเมื่อกี้ค่ะ คอปีนอยากซิปหลังนะคะ แขนกระบอกค่ะ นี่เลยค่ะ ใส่สวยจ้า รับไปไว้ใส่ทำบุญก็ได้เด้อจ้า ตัวนี้สวย สีเหลืองนะคะ พอพาน6อก44จ้า ว่าง2ตัวนะคะ พร้อมส่ง2ตัว550บาทค่ะ550บาทนะคะ ต่อไปค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นงานเสื้อขอบค่ะ เป็นงานเสื้อตัวสั้นนะคะ งานเสื้อขอบผ้าฝ้ายเข็นมือ รหัสคอควาย3คอควาย3นะคะ ว่างพร้อมส่งนะคะ อก38 42และ44 490บาทค่ะ เป็นงานผ้าฝ้ายเข็นมือ งานตัวสั้นเด้อพี่น้อง ตัวนี้จะเป็นงานโตสั้นจ้าเป็นเสื้อครอปค่ะ ใส่น่ารักน่ารักจ้า มีสาวอวบใส่ได้นะคะ ตั้งแต่อก38อก42และอก44ว่าง3ตัวพร้อมส่ง จัดเซลล์อยู่ที่490บาทนะคะ สีคราม490บาท สีครามจ้า ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้จะเป็นข้อเตา อกจริง40จ้า อกจริง40ราคา400รหัสพอพาน5รหัสพอพาน5นะคะพอพาน5อก40ราคา400เป็นงานข้อเตาแขนสั้นจ้าเป็นงานซิปหลังจ้า400บาททวนจ้า รับไปใส่คุ้มคักจ้าตัวนี้ เจเอามาจัดเซลล์ให้เด้อจ้า ทีนี้สำหรับสาวไซส์เล็กนะคะ อก32ค่ะ รอบอก32เป็นผ้าราชวัตรนะคะ ราคา400บาทเอวระบาย400บาทเอวระบายอกจริง32ค่ะ400บาทรหัสพอพาน4พอพาน4สีกะปิค่ะสวยค่ะเนื้อผ้านิ่มเบาสบายจ้ะ เนื้อผ้าใส่แล้วเย็นสบายสำหรับสาวๆตัวเล็กเด้อ อก32จ้ะ อกจริง32ใส่ได้นะคะ400บาทถ้วน แบบต่อไปสาวไซส์เล็กเหมือนกัน พอพาน3อก32ราคา400เป็นแขนต่อระบายแต่งกระดุมจ้ะ เป็นผ้าราชวัตรแขนต่อระบายนะคะแต่งกระดุม3เมตรค่ะข้อกลม10หลังจ้ะรหัส พอพาน3พอพาน3อก32ราคา400บาทจ้ะตัวนี้ก็สวยจ้ะเป็นสีน้ำตาลทอง นี่เลยค่ะซิปหลังนะคะ ผ้านิ่มพลิ้วค่ะเป็นผ้าฝ้ายเป็นผ้าราชวัตรนะคะผ้าฝ้ายราชวัตรสีน้ำตาลทองอก32จ้า ค่ะต่อไป สีดำผ้าราชวัตรเหมือนกันนะคะมีลายในตัวจ้ะ เป็นยกดอกในตัวบางคนเรียกผ้าลายเกล็ดเต่าเด้อ ผ้าลายเกล็ดเต่านะคะสีดำรหัสพอพาน2รหัสพอพาน2ราคา400บาทเป็นทรงเอวระบายนะคะ เอวระบายแต่งโบ เอวระบายแต่งโบจ้าตัวนี้น่ารักน่ารักค่ะ แขนสั้นนะคะ แขนสั้นนะคะคอกลมแขนสั้น400บาทถ้วนค่ะ400บาทถ้วนนะคะ ผ้าราชวัตรใส่สบายค่ะเย็นผิวมาก ต่อไปค่ะพอพาน1นะคะ พอพาน1ข้อวีแขนจำปีจ้า คอวีแขนจำปีรหัสพอพาน1ค่ะอก40จ้ะ อก40สีครามหรือสีกรมเข้มนะคะ400บาทค่ะเป็นทรงคอวี พอพาน1คอวีนะคะ อก40 400บาทเป็นทรงแขนจำปีจ้า เอาไปเลยค่ะ FC 400บาทจ้า ตัวต่อไปพิเศษสำหรับสาวๆอก44ว่างแค่ตัวเดียวนะจ๊ะ ว่างแค่ตัวเดียวใครเร็วใครได้ ตัวนี้อก44ข้อกลม แขนบอลลูนค่ะเป็นผ้าราชวัตรด้วย รหัสกไก่11กไก่11อก44เอาไปเลยจ้า490บาท ฟังบ่ผิดจ้าเอาไปเลย490บาทเป็นผ้าราชวัตรน้ำจ้า ว่างตัวเดียวนะคะตั้งใจเอามาจัดเซลล์ให้เพื่อนๆเลยจ้า ตั้งใจเอามาจัดเซลล์ให้เพื่อนๆเลยอก44กไก่11 490บาทนะคะ ผู้ใดที่กดติดตามกดกระดิ่งถ้าแจ้งเตือนไปแล้วเห็นก่อนหมู่มักแล้วเอฟก่อนเลยจ้าแจ้งเข้ามาเลย นี่เลยจ้าอก44สีเหลืองค่ะเป็นสีเหลืองไข่ค่ะเพื่อนๆสีเหลืองไข่อก44เอาไปเลย490บาทจ้า ควันหลงสีขาว มีเข้ามา พอพาน9พอพาน9อก40เอาไปเลย400สีขาวค่ะ เอาไปเลยพอพาน9 400 บาทอก40ผู้ใดใส่ได้ค่ะ ใกล้ๆสิเฮ็ดบุญแล้วฟ้าวๆแจ้งเข้ามาเด้อจ้า แจ้งมืออื่นส่งมืออื่นจ้าเพื่อนๆ อก40 400 บาทเด้อ ผู้ใดอยากได้รับเข้ามาเลย เป็นงานซิปหลังจากคอกลมนะคะ แขนกระบอกค่ะ นี่เลย 400 บาทถูกเหมือนได้เปล่าสำหรับสาวๆอก40ค่ะ พอพัน9นะคะ ตัวนี้ คอวีค่ะ คอวีไขว้แต่งกระดุมเด้อ นี่เลย อก42 550 บาทจ้ะ อก42 550 บาท ผ้าเดียวกันกับเมื่อกี้จ้ะ เป็นงานซิปหลังนะคะ สาวๆอก42ค่ะ 42 43น่าจะใส่ได้ เพราะว่าอกเสื้อมัน44ใครที่ชอบใส่เป๊ะก็43ก็ได้นะคะ แต่ว่าเจเพื่อให้เลยสำหรับสาวๆอก42เจเพื่อไว้2นิ้วใส่สบายค่ะพูดส่วนมาก FC เจอีดนี่จะมักแบบใส่สบายสบายเจก็เลยตัดเสื้ออก44มาสำหรับสาวๆอก42มักตัวนี้แจ้งเข้ามาได้จ้ะ พอพาน8เด้อ พอพาน8จ้า อก42ราคา550 บาทสีขาวนะคะ แจ้งเข้ามาเร็วๆเด้อจ้าผู้ใดเห็น เพราะว่าว่างอย่างละโตค่ะว่างอย่างละโต550 บาทนะคะตัวนี้ โอเคค่ะ สำหรับเสื้อสวยคลิปนี้ค่ะ เจกะยกครบแล้วค่ะ ที่เจเตรียมมาพิเศษสุดสำหรับเพื่อนๆ FC ของเจอีทค่ะ ผู้ใดมักตัวใดก็สามารถแจ้งเจเข้ามาได้หรือผู้ใดเห็นคลิปก่อนๆที่เจลงสนใจตัวใดก็โทรเข้ามาหาเจได้เด้อค่ะ กติกาก็คือ จำรหัส จดรหัส จดสี จดรอบอก แล้วก็จดราคาไว้ให้เจนำแหน่ก็ดีจ้ะเพราะว่ามันหลายคลิปบางที่เจก็จำบ่ได้เจก็ขายหน้าร้านจะราคาสูงกว่าที่เจเอาลงคลิปค่ะ เจก็เลยจะลงขายราคาเต็มให้เพื่อนๆจั่งใดก็แจ้งเข้ามาได้ว่าเห็นคลิปที่เท่านี้เสื้อสีนี้รหัสนี้ราคานี้แจ้งเจอีทเข้ามาได้เลยค่ะ เจพร้อมสิจัดการให้เพื่อนๆส่งความสวยไปให้ถึงบ้านเลยจ้าสำหรับคลิปนี้ค่ะ เจก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่ซอยติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนจบคลิปจังใดกะขอกำลังใจค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้เจด้วยนะคะ ผู้ใดยังบ่กดติดตามก็กดติดตามแล้วก็ไปกดกระดิ่งแจ้งเตือนนำค่ะ เวลาเจลงคลิปสวยๆเพื่อนๆก็จะได้เห็นก่อนหมู่มักตัวใดก็จะได้เลือกก่อนหมู่เด้อจ้าสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณมาก เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย